ไทยชนะแล้วตายจากรถชนเป็นอันดับหนึ่งของโลกมากกว่าโควิดสามร้อยเจ็ดสิบสองเท่า ก่อนอื่นใครจะเห็นขัดแย้งนะ รบกวนไปโทษสองเว็บนี้นะ เพราะว่าเอาเอาข้อมูลสถิติมาจากสองเว็บนี้ เราตีปีกชูคอว่าเราได้รับการยกย่องว่าเป็นประเทศที่ป้องกันโควิดได้ดีที่สุดในโลก แล้วก็คุณหมอของสบคทั้งหลายเนี่ยนะ ท่านก็ออกมารายงานตัวเลขโควิดกันทุกวันเลยนะว่าโอ้โห ทั่วโลกเสียชีวิตอย่างนู้นอย่างนี้ แต่ว่าชื่นชมประเทศเรานะ ซึ่งก็ไม่ได้บอกว่าผิดนะ ก็คือว่าโอ้เราทำได้ดีมาก เราต้องป้องกันโควิดต่อไป แล้วก็มีการรายงานอยู่ทุกวี่ทุกวันเลยนะว่าเนี่ยคนติดเชื้อรายใหม่ ซึ่งเป็นคนไทยที่กลับมาเนี่ยนะ เออ นี่หญิงไทยนะ มาจากประเทศนี้นี่นะ ติดเชื้อคือรายงานเป็นฉากๆอย่างกับละครเนี่ยนะ ถามว่าคนไทยเนี่ย ตอนนี้ป้องกันโควิดได้ดีมาก เรามีการเสียชีวิตจากโควิดเพียงแค่ ห้าสิบแปด คนในวันที่พูดเนี่ยนะ แต่หารู้ไหมว่าคนไทยเนี่ย ตายเพราะว่าอุบัติเหตุบนท้องถนนคือรถชนนั่นแหละ มากที่สุดในโลก จากภาพที่เห็นอยู่ตรงนี้นะ ก็คืออันนี้เป็นอัตราการเสียชีวิตต่อประชากร หนึ่งแสน คน นั่นก็หมายความว่านี่ไงเขาก็จะวงเล็บไว้เนี่ยไทยแลนด์อยู่ตรงนี้เนี่ยนะ มีอัตราการเสียชีวิตประมาณ สามสิบหก คนต่อประชากร หนึ่งแสน คน ก็คูณกันเข้ามานะ ก็คือคนไทยเนี่ยเสียชีวิตจากบนท้องถนนนะ สองหมื่นหนึ่งพันหกร้อย คนต่อปี ประชากรไทยมี หกสิบ ล้านคนใช่ไหม ฉะนั้นก็คือจะเป็น หกร้อย เท่าของ หนึ่งแสน คน ก็เอามาคูณ สามสิบหก เพราะว่าอันนี้สเกลนี้คือ สามสิบหก คนต่อประชากร หนึ่งแสน ก็จะได้คนเสียชีวิต สองหมื่นหนึ่งพันหกร้อย คนต่อปี มากกว่าโควิดถึง สามร้อยเจ็ดสิบสอง เท่า อ่านี่ไง เราก็มัวแต่ไปสนใจโควิดนะ เราไม่ได้สนใจเรื่องอื่นจริงๆเนี่ย ไอการเสียชีวิตบนท้องถนนเนี่ย เรียกได้ว่ายังน้องๆสาเหตุอื่นซะอีกนะ ที่คนไทยเสียชีวิตอย่างเงี้ย เบาหวาน มะเร็ง โรคหัวใจเงี้ย ตายมากกว่าบนท้องถนนซะอีกนะ แต่เราไม่สนใจนะ ทำไมเราไม่มีสบคที่มารายงาน อ๋อ สบคมันย่อมาจากศูนย์บริหารโควิดนี่เนาะ ไม่เป็นศูนย์บริหารเบาหวานบ้างอะ สบบ หรืออะไรอย่างเงี้ยนะ หรือศูนย์บริหารการตายจากรถชนเนี่ย สบล หรือสบอะไรก็ไม่รู้เนี่ยแหละ ไม่มารายงานเป็นฉากๆบ้างอะ วันนี้นะ มีคนโดนรถชนนะ เสียชีวิตเป็นชายไทยนะ จังหวัดนี้นี่นี่นี่นี้ วันนี้นะ มีหญิงไทยนะ เดินอยู่บนถนนก็โดนรถชนนะ เชื่อไหมว่า คือคนที่ตายเนี่ยไม่ใช่มีแค่คนที่ขับรถอย่างเดียวนะ คนที่เดินอยู่บนถนนเนี่ยแหละ โดนรถชนตายเนี่ย ก็มีเยอะมากนะ เดี๋ยวพูดถึงตัวเลขจากภาพก่อนแล้วกันเลยนะ สังเกตนะว่าประเทศที่เสียชีวิตเป็นอันดับต้นๆของโลกจากเรื่องของบนท้องถนนเนี่ยนะ ส่วนใหญ่เนี่ยเป็นประเทศแถบไหน เป็นแอฟริกา เราชนะแอฟริกา ประเทศเราเทียบได้กับแอฟริกา แล้วก็ภาพนี้นะก็คือจำนวนคนเสียชีวิตเป็นแบบเฉลี่ยเป็นรายทวีปนะนี่คือเห็นตัวเลขของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เนี่ยเหมือนจะประมาณยี่สิบต้นๆเนี่ยคือเฉลี่ยทั้งภูมิภาคนะ ก็คือถ้าเฉลี่ยทั้งภูมิภาคเนี่ยแอฟริกาก็จะสูงที่สุดอยู่แล้วใช่ไหมแต่ถ้าเฉลี่ยทั้งโซนเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เนี่ยถือเป็นอันดับสองแต่ว่าในโซนเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ซึ่งประเทศไทยอยู่เนี่ยนะ ประเทศไทยครองแชมป์คือประเทศไทยเป็นอันดับหนึ่งของโลกอยู่แล้วอย่างที่อ๊อฟบอกนะแต่ครองแชมป์ที่ว่าเสียชีวิตมากกว่าเพื่อนบ้านเยอะมากก็คือเนี่ยแหละไทยอันดับหนึ่งเนี่ย อันนี้คืออาจจะเป็นปีห้าเก้านะ อ่านี่ไงนะก็คือตรงนี้เขาบอกว่าปีห้าเก้าใช่ไหมแต่ภาพเมื่อกี้ปีหกสิบก็แสดงว่าเรามีการเสียชีวิตบนถนนเนี่ยมากขึ้นทุกปี ปีห้าเก้า สามสิบสองจุดเจ็ดต่อประชากร หนึ่งแสน ปีหกสิบ สามสิบหกต่อประชากร หนึ่งแสน มากกว่าโควิดสามร้อยเจ็ดสิบสองเท่าอย่างที่บอก แล้วทีนี้ปัญหามันก็คือว่านะครับทีนี้พอโควิดระบาดไปทั่วโลกเนี่ยนะปัญหาก็คือคนไทยเนี่ยคือเขาเป็นโรคจิตตกเกี่ยวกับโควิดกันมากคือเป็นทุกหัวระแหงเป็นทุกหย่อมหญ้าตั้งแต่คนรวยยันคนจนเลยแล้วก็แน่นอนว่าประเทศไทยเนี่ยได้รับการให้ข้อมูลทางด้านของความกลัวตลอด ประมาณว่าวันนี้ทั่วโลกมีคนเสียชีวิตจากโควิดยี่สิบกว่าล้านคนแล้วตายจากโควิด ห้าแสน เจ็ดแสน คนแล้วอ่าพอเดือนถัดไปกี่สิบล้านแล้วตายกี่แสนแล้วหรืออะไรเงี้ยคือย้ำกันทุกวันทุกวันถ้าไปถามพวกยุโรปเนี่ยเขาบอกว่ายังคงใช้ชีวิตตามปกติ แต่พอมาถามคนไทยซึ่งติดเชื้อก็น้อยเสียชีวิตก็น้อยกลับกลายเป็นว่ารังเกียจคนต่างชาติ ไม่ยอมให้คนต่างชาติเข้ามา แล้วก็มีข่าวว่าเดือนตุลาทำท่าจะเปิดให้คนต่างชาติเข้ามาที่ภูเก็ตแค่ที่เดียวนะ จิตตกกันทั้งประเทศแล้วก็บังคับเขาสารพัดคือคนที่จะเข้ามาในเดือนตุลาเนี่ยไม่ใช่ใครก็ได้นะต้องเป็นมหาเศรษฐีเขาเข้ามาจะต้องกักตัวสิบสี่วันแล้วก็กักตัวบนเกาะภูเก็ตซึ่งค่าใช้จ่ายในการกักตัวเนี่ยเริ่มต้นที่ สองแสน กว่าบาทแล้วแล้วก่อนจะมาเนี่ยเขาจะต้องทั้งตรวจโควิดตรวจ Fit to Fly น่าจะเกือบหมื่นบาทแล้วก็ทำประกันอีกซึ่งเอาไม่รู้ราคาเท่าไหร่แล้วก็บินมาด้วยเที่ยวบินพิเศษอีกหลายหมื่นบาท แล้วก็มาบวกไอ้ค่ากักตัวนี่อีก แล้วแถมว่าเขายังอยู่ในประเทศไทยได้แค่สามสิบวันคือเขากักไปแล้วสิบสี่วันเหลือเวลาเที่ยวแค่ สิบห้า สิบหกวันเท่านั้นเองแล้วก็เขาก็ยังออกจากภูเก็ตไม่ได้ด้วยนะเขาเที่ยวได้แต่ในภูเก็ตเราบังคับเขาสารพัดเหมือนเขามาติดคุกเอาไปอ่านความเห็นของต่างชาติเนี่ยเขาบอกเขาไม่มาหรอกถ้ามาแล้วเหมือนติดคุกแบบนี้เขาไม่มาคุณไม่ต้องกลัวว่าเขาจะมาคือเขาไม่มาคนที่เผลอมาเนี่ยคือคนที่เขาอาจจะรักชอบประเทศไทยจริงๆเขาก็เลยทุ่มทุนมากมายขนาดนี้แต่กลายเป็นว่าคนไทยนี่แหละไปคิดร้ายกับเขาไปกลัวเขาซึ่งออฟไม่ได้โทษอะไรนะเพราะว่าออฟถ้าออฟจะโทษนะโทษคนให้ข้อมูลที่ให้ยัดความกลัวทำให้เรากลัวโควิดเหมือนกลัวผี เพราะว่าถ้ากลัวผีเนี่ยมันจะทำให้เรากลายเป็นไม่มีเหตุผลเลย เพราะมันว่าวิทยาศาสตร์เนี่ยพยายามอธิบายเรื่องผียังไงก็ตามว่ามันไม่มีจริงหรือมันเป็นนู่นนั่นนี่เนี่ยคนไทยก็จะไม่เชื่อคนไทยก็จะบอกว่าไม่เชื่ออย่าลบหลู่ได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยเสร็จแล้วก็กลัวหัวซุกหัวซุนกันต่อไปฉะนั้นอ๊อฟคิดว่ามันไม่ถูกต้องอ๊อฟก็เลยเอาข้อมูลตรงนี้มานำเสนอว่าคนไทยโดนรถชนตายบนถนนเนี่ยถึงสามร้อยเจ็ดสิบกว่าเท่า แล้วก็คนเคยมีข่าวตลกว่ามีบางคนนะขี่มอไซค์เนี่ยไม่ใส่หมวกกันน็อกแต่ใส่ผ้าปิดปากว่ะ เขากลัวโควิดมากกว่ากลัวตายจากรถชนอีกอะใช่ไหมทีนี้เราลองจินตนาการดูนะเราเดินบนท้องถนนเนี่ยความปลอดภัยมันแทบจะไม่มีนะเราจะข้ามถนนทีไรเนี่ยนะไอ้คนจะข้ามถนนก็รอแล้วรออีกมันไม่เขียวสักทีรอแล้วรออีกรอแล้วรออีกรถก็วิ่งไปวิ่งอ่ะรอไปเลยห้านาทีสิบนาทีกว่าจะเขียวให้เราข้ามแล้วพอจะข้ามทีนะต้องรีบวิ่งเพราะว่ามันจะเขียวอยู่แป๊บเดียวอย่างเงี้ยประเทศไทยมันเป็นอย่างเงี้ยแล้วก็รถก็ไม่ค่อยจะหยุดให้คนด้วยนะถ้าเป็นยุโรปนะที่อ๊อฟเคยไปนะเรายังไม่ทันจะข้ามเลยจนกระทั่งแฟนอ๊อฟเนี่ยเขาจะต้องคอยดึงว่าเฮ้ยอย่าไปเดินใกล้ริมถนนได้ไหมเดี๋ยวเขาหยุดให้เราข้าม อย่างเงี้ยคือเรายังไม่ทันจะข้ามเลยเราแค่แบบมองซ้ายมองขวาดูนั่นดูนี่เฉยๆเขานึกว่าเราจะข้ามเขาก็หยุดให้แล้ว อย่างเงี้ยคืออาจจะไม่ได้เป็นทุกประเทศนะแต่ว่ารู้สึกถึงความปลอดภัยมากกว่าเยอะมากเลย มีหน้าแหละประเทศไทยถึงเสียชีวิตจากการโดนรถชนตายมากที่สุดเพราะว่าแม้แต่คนที่เดินบนถนนเฉยๆยังตายจากการโดนรถชนปีละพันกว่าคนเลยลองคิดดูแล้วก็นะอ๊อฟคิดว่าสาเหตุเบื้องหลังของการที่ประเทศเราเนี่ยปิดแล้วปิดอีกตอนนี้คือเราปิดมาสี่เดือนจะห้าเดือนอยู่แล้วนะแล้วเราก็ยังไม่มีวี่แววว่าจะให้ต่างชาติเข้าซึ่งทำไมจะต้องไปจงรักภักดีกับต่างชาติอะไรกันขนาดนั้นเหรอมันไม่ใช่นะคือรายได้จากการท่องเที่ยวเนี่ย มีสัดส่วนนะคือถ้าปีนี้ไม่มีโควิดนะ รายได้จากการท่องเที่ยวของประเทศไทยเนี่ยจากต่างชาตินะจะสูงถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ทั้งประเทศ คือรายได้จากการท่องเที่ยวทั้งหมดละกันจะสูงถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ทั้งประเทศ แล้วเราไม่ให้เขาเข้าอ่ะเราก็เสียรายได้ไปเกือบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าถามว่าเรามีรายได้ร้อยหนึ่งรายจ่ายร้อยหนึ่งหักกันก็ศูนย์ก็โอเคใช่ไหมไม่ได้ไม่เสียแต่ว่ารายได้ตรงส่วนนี้หายไปจากร้อยหนึ่งเราได้แค่แปดสิบแล้วรายจ่ายเราร้อยเดียวเท่าเดิมหรืออาจจะมากกว่าเดิมเพราะว่ารัฐบาลจะต้องเอาเงินไปอุ้มคนที่ตกงานไม่มีงานทำเงี้ยหรือต้องเอาไปอุดหนุนโครงการเพราะเศรษฐกิจแย่อย่างเงี้ยรายจ่ายอาจจะเป็นร้อยสิบ ร้อยยี่สิบแต่รายได้เหลือแค่แปดสิบมันติดลบเยอะมากแล้วเป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆมันจะไม่ถังแตกไม่พังได้ยังไง แล้วก็ที่ออฟบอกว่าเบื้องหลังของกลุ่มคนที่สร้างความกลัวให้ประเทศไทยทุกวันเนี่ยออฟก็ไม่ได้โทษเขาหรอกเพราะว่าเขาเนี่ยเป็นอาชีพที่เสี่ยงเป็นอาชีพที่เสี่ยงถ้าโควิดมาระบาดเนี่ยเขาเสี่ยงแน่ก็คือเป็นอาชีพที่เกี่ยวกับการรับมือโควิดโดยเฉพาะเราก็รู้ว่าใคร ใช่ไหมเขาเสี่ยงแน่เพราะว่าถ้าโควิดระบาดเนี่ยเขาจะต้องเป็นคนไปรักษาไปคนไปสู้กับโควิดโดยตรง แล้วทีนี้อาชีพเขาก็เสี่ยงฉะนั้นเขาเนี่ยจะต้องกลัวโควิดอยู่แล้วแล้วเขาก็เลยเอาความกลัวของเขาเนี่ยมาเผื่อแผ่ให้เราประมาณว่าถ้าคนกลัวโควิดแล้วก็ปิดประเทศกันต่อไปจนกว่าจะมีวัคซีนเนี่ยเขาก็จะได้ไม่ต้องสู้กับโควิดไง ฉะนั้นเขาก็จะทำหน้าที่ขู่เราไปเรื่อยๆให้เราไม่กล้าเปิดใช่ไหมแต่ว่าถามว่านะอาชีพนี้เนี่ยเป็นอาชีพที่มีรายได้สูงมากอยู่แล้วในขณะที่เราปิดเนี่ยคนประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ของทั้งประเทศเนี่ยคือ หกถึงเจ็ด ล้านคนเนี่ยเขาทำงานเกี่ยวกับการท่องเที่ยวเป็นเจ้าของธุรกิจหรือเป็นลูกจ้างของการท่องเที่ยวแล้วทีนี้ท่องเที่ยวต่างชาติไม่เปิดเขาไม่มีรายได้แต่ในขณะที่คนกลุ่มนี้ยังคงมีรายได้กันตามปกติเป็นกลุ่มที่มีรายได้สูงมากที่สู้กับโควิดเนี่ยนะ ถามว่าคุณลอยตัวของคุณอยู่แล้วอะใช่ไหมคุณได้เงินเดือนที่สูงมากๆของคุณแล้วคุณก็ขู่ให้คนกลัวไปเรื่อยๆกลัวไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยคุณไม่เดือดร้อนแต่ปล่อยให้คนอื่นเดือดร้อนได้อะคือเพราะว่าวันนั้นอะมีข่าวว่าเขาออกมาแนะนำว่าให้ปิดต่อไปแนะนำรัฐบาลให้ปิดประเทศต่อไปอีกหกเดือนรอวัคซีนก่อนหรือว่าบางครั้งอ่ะบางข่าวเขาเคยพูดว่าของเราเนี่ยมันเป็นศูนย์มานานแล้วก็จริงอัตราการเสียชีวิตเนี่ยศูนย์มานานแล้วจากโควิดเนี่ยเราควรจะรอให้ศูนย์ต่อไป แล้วก็ควรจะต้องรอให้คืออ๊อฟไม่แน่ใจอ๊อฟอาจจะเข้าใจผิดก็ได้รอให้ศูนย์ทั้งโลกก่อน เป็นไปได้ยังไงศูนย์ทั้งโลกแล้วป่านนั้นคนไทยจะเป็นยังไงนี่คือคนภาคการท่องเที่ยวคือไม่มีจะกินคือลูกค้าไม่มีเลยลูกค้าเป็นศูนย์ส่วนคนที่ไม่ได้เป็นภาคการท่องเที่ยวต่อให้วันนี้ยังมีเงินเดือนอยู่แต่แน่นอนว่าเราต้องใช้ชีวิตอย่างลำบากก็คือรายได้ของเราอาจจะลดลงหรือว่าเราอาจจะต้องหวาดระแวงคือตอนนี้เศรษฐกิจไม่ดีคนฟังที่ไม่ได้ทำงานท่องเที่ยวคงจะรับรู้ได้อยู่แล้วใช่ไหมคือเราจะต้องเป็นอย่างนี้ต่อไปจนกว่าจะศูนย์ทั้งโลกเลยหรือแล้วทำไมคนพวกนี้ที่มีหน้าที่ขู่เนี่ยทำไมเขาไม่รับผิดชอบงั้นเดี๋ยวเราตัดเงินเดือนเขาบ้างดีไหม ตัดรายได้เขาบ้างก็คือให้รายได้เขาเป็นศูนย์ไปบ้างดีไหมว่าเขาจะอยู่ได้ไหมคือเขาอาจจะมีเงินเก็บเยอะเยอะอยู่แล้วก็ได้ใช่ไหมฉะนั้นก็คือเอาเงินของเขาทั้งหมดเนี่ยมาบริจาคให้คนทำงานท่องเที่ยวด้วยไหม เพราะว่าเขาเป็นคนเสนอให้ปิดต่อแต่เขาไม่ให้ทางออกเลย ถ้าเราไปถามเขาว่าเอ้าแล้วถ้าปิดประเทศต่อแล้วคนภาคการท่องเที่ยวจะทำยังไงอ่ะ อันนี้อ๊อฟไม่ได้ดูนะอ๊อฟอาจจะผิดก็ได้อ่าอ๊อฟขอให้อ๊อฟผิดละกันเพราะไม่อยากให้ว่าจริงๆแล้วเขาคิดแบบนี้ก็คือเขาอาจจะบอกว่า ถ้าอย่างนั้นก็ไปถามรัฐบาลสิของเขาเนี่ยมีหน้าที่รักษาเขาไม่ได้มีหน้าที่เกี่ยวกับเศรษฐกิจเขามีหน้าที่แค่ห้ามอย่างเดียวเขาไม่ได้สนใจอยู่แล้วว่าคนพวกนี้เขาจะต้องทำยังไงมันเป็นหน้าที่ของรัฐบาลอ้าวเป็นอย่างนั้นไปคือเป็นคนบอกให้ปิดน่ะเราควรจะให้ทางเลือกเขาด้วยใช่ไหมให้คำแนะนำเขาด้วยอะไรอย่างเงี้ย นี่แหละที่ทำให้อ๊อฟไม่พอใจ แล้วก็คนทั้งประเทศเนี่ยคือคนที่ไม่ได้เกี่ยวกับภาคท่องเที่ยวเนี่ยคือต้องบอกก่อนนะว่าตัวอ๊อฟเองเนี่ยไม่ได้เกี่ยวกับภาคท่องเที่ยวเลยแต่อ๊อฟเห็นว่ามันไม่ถูกต้องอ๊อฟก็เลยต้องออกมาพูดอ่าแล้วคนที่ไม่ได้เกี่ยวกับภาคท่องเที่ยวเนี่ยคือเราก็ทำเป็นลอยตัวนะว่าเอ่อตอนช่วงที่ล็อกดาวน์ประเทศเนี่ยเราก็บอกว่าเราจะผ่านมันไปด้วยกันใช่ไหมทั้งประเทศเขาพูดพร้อมกันจิตใจพร้อมเพรียงกันมากแต่พอเราปลดล็อกดาวน์ปุ๊บแล้วเนี่ย คนส่วนใหญ่ได้กลับไปทำงานแล้วเนี่ยก็หันเอาตัวมาบังเอามือมากั้นบอกว่าพวกที่เกี่ยวกับต่างประเทศทั้งหลายคุณห้ามมาเพราะว่าเดี๋ยวพวกฉันเนี่ยกับครอบครัวของฉันเนี่ยจะติดโควิดถ้าต่างประเทศเข้ามาฉะนั้นคุณจะเป็นยังไงก็ช่างขอให้พวกฉันได้มีชีวิตรอดขอให้ครอบครัวของฉันปลอดภัยจะมีสักเซลล์เดียวของโควิดเข้ามาก็ไม่ได้ฉันกลัวแต่วงเล็บว่าตายจากบนท้องถนนน่ะ ปีหนึ่งเป็นหมื่นคนน่ะ เขาไม่สนแต่ว่าตายจากโควิดเพิ่มอีกสักหน่อยนึงเนี่ยซึ่งวงเล็บไม่มีใครอยากให้เกิดนะเขาแคร์มากเลยยังไงอ่ะโควิดมันน่ากลัวกว่าตายบนท้องถนนมากเลยใช่ไหมข่าวนี้ไม่ใช่ว่าคนจะไม่เคยได้ยินนะพอเทศกาลทีไรปุ๊บตายกันทุกปีทำไมถึงไม่เคยคิดหรือว่าหมอเขาจะต้องมาย้ำทุกวันเหมือนกับตอนโควิด อ่าแล้วทีนี้ขออีกนิดนึงก็คือเราคิดว่ารายได้ท่องเที่ยวมันไม่เกี่ยวกับเราใช่ไหมเราลองนึกถึงนะว่าถ้าประเทศไทยเนี่ยคือบริษัทบริษัทหนึ่ง แล้วก็คนไทยทุกคนคือพนักงานของบริษัทนี้ ทีนี้ลูกค้าต่างชาติที่มาเที่ยวเนี่ยเขาก็คือลูกค้าใช่ไหมเขาจ่ายเงินให้กับบริษัทนี้ก็คือประเทศของเรา คือเขาไม่ได้จ่ายให้เราโดยตรงเขาจ่ายให้กับบริษัทนี้ แน่นอนลูกค้าจ่ายเงินให้บริษัทบริษัทก็มีเงินเดือนมาจ่ายให้กับพนักงานแล้ววันดีคืนดีคือตัวเราอะพนักงานไม่รู้อินโนนี่หรอกวันๆก็นั่งทำงานในออฟฟิศไปเรื่อยๆเรื่อยๆไม่ได้เคยเจอลูกค้าตัวเป็นๆหรอกอ่าแต่พวกคนทำการท่องเที่ยวอะเขาเหมือนเป็นแผนกการตลาดหรือว่าเป็นแผนกต้อนรับไงเขามีหน้าที่เจอลูกค้าใช่ไหมอ่าแล้วทีนี้พอลูกค้าแบบเกิดหลงทางมาแล้วเจอพนักงานอย่างคุณที่ไม่ได้เป็นคนเจอลูกค้าโดยตรงเนี่ยนะแล้วก็เขาก็ถามทางหรือว่ามาถามนู่นถามนี่จุกจิกอะไรเงี้ยคุณก็ไปรำคาญเขาหารู้ไหมว่าเขาเป็นคนจ่ายเงินให้บริษัทแล้วบริษัทมาจ่ายให้คุณถ้าเกิดเขาไม่มีลูกค้าพวกนี้บริษัทก็ไม่มีเงินเดือนให้พนักงานใช่ไหมแต่ว่าเราไปทำตัวรังเกียจลูกค้าไงตอนเนี้ยเรารังเกียจลูกค้าทั้งที่เขาเป็นคนเอาเงินมาให้เรา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้บริษัทอ่ะมันเป็นเหตุที่สมควรหรือ โอเควันนี้บ่นนานมากยังไม่ได้อ่านเนื้อหาเลย จริงๆเนื้อหาก็ไม่ค่อยมีอะไรมากหรอกเรามีสองเว็บนะเดี๋ยวลงลิงก์ไว้ใต้วิดีโอ <laughs> มาบอกจามากก็คือเขาบอกว่าเมื่อเร็วๆนี้เนี่ยหมายถึงข่าวนี้ก็คือปีหกสิบนะนะแสดงว่าตัวเลขสถิติก็คือของปีหกสิบใช่ไหมเขาบอกว่าปีห้าเก้าเนี่ย ประเทศไทยมีผู้เสียชีวิตจากอุบัติเหตุบนท้องถนน สองหมื่นสองพัน รายหรือเฉลี่ยปีละวันหนึ่ง ห้าสิบถึงหกสิบ รายโอ้ยโควิดสี่เดือนกว่าตายไปแค่ไม่ถึงหกสิบคนอันนี้ตายวันละหกสิบคน คนสนใจโควิดมากกว่าตายบนท้องถนน เอาเป็นว่าคนกลัวโควิดมากกว่าโดนรถชนตาย ทั้งทั้งที่รถชนตายมากกว่าโควิดสามร้อยเจ็ดสิบสองเท่า มีผู้ไปรับการรักษาจากโรงพยาบาลกรณีรถชนประมาณหนึ่งล้านคน จริงอะแล้วกลายเป็นผู้พิการราว หกหมื่น คนต่อปี อันนี้มันไม่น่ากลัวใช่ไหม โดนรถชนจนพิการ หกหมื่น คนต่อปี จริงเหรอ มันก็ดูเหมือนเวอร์นะ แล้วก็นี่เลยเว็บไซต์ของ World Atlas ได้เปิดเผยว่าไทยมีอัตราการตายบนท้องถนนอันดับหนึ่งของโลก จากเดิมที่อยู่อันดับสอง <laughs> น่าภูมิใจมาก ของเดิมนี่มีแชมป์มากกว่าเราอยู่นะ ก็คือประเทศลิเบีย ตอนนี้เราเบียดลิเบียขึ้นมาแล้ว เดี๋ยวกลับไปดูรูปอีกที ลิเบียเขาพัฒนาแล้วนะ เขาตกไปอยู่อันดับสามแล้ว ไทยแลนด์ก่อนหน้านี้เคยเป็นอันดับสองรองจากลิเบีย ตอนนี้ไทยแลนด์สามารถเบียดลิเบียขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่งได้ น่าภูมิใจไหม แล้วก็ประเทศอื่นมีแต่แอฟริกาทั้งนั้นเลย ดีไหม ชนะแอฟริกาได้ แล้วก็ข่าวที่สองนะครับ ตรงนี้ของปีหกหนึ่ง รูปที่ออฟให้ดูไปแล้วว่า ตามหัวข้อก็คือไทยเสียชีวิตบนท้องถนนสูงที่สุดในอาเซียน จริงๆแล้วคือสูงที่สุดในโลก เพราะว่าดูจากกราฟนี้เนี่ย อันนี้เป็นอย่างที่บอกนะ เป็นแท่งเฉลี่ยของทั้งทวีปนะ มันก็เลยจะดูว่าเอเชียตะวันออกเฉียงใต้มันดูต่ำ แต่จริงๆแล้วคือมันคือการเฉลี่ยงั้นเนี่ย เฉลี่ยพวกเนี้ยทั้งกลุ่มเนี่ยเอามาเฉลี่ยกันไง แต่ว่าถ้าเอาแยกเป็นรายประเทศจริงๆเนี่ยเนี่ยคือไทยใช่ไหม ไทยเนี่ย สามสิบสองจุดเจ็ด เนี่ยนะ ก็คือมากกว่าไอ้นี่อีก เพราะอันนี้สเกลยาวสุดเนี่ยยังประมาณ ยี่สิบห้า เองเนี่ย อยู่ระหว่าง ยี่สิบถึงสามสิบ นี่ใช่ไหม คือไทยเสียชีวิตมากที่สุด โดนรถชนตายมากที่สุดในโลกจริงๆ ตรงนี้เขาบอกว่าองค์การอนามัยโลกระบุว่าอุบัติเหตุบนท้องถนนเป็นสาเหตุทำให้เด็กๆและคนหนุ่มสาวทั่วโลกเสียชีวิตมากที่สุด โดยไทยครองแชมป์อัตราการเสียชีวิตจากอุบัติเหตุบนท้องถนนคือโดนรถชนตายมากที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ อัตราส่วน สามสิบสองจุดเจ็ด ต่อประชากร หนึ่งแสน คน สถิติมันจะเหวี่ยงเวียงนิดนึงนะ อันนั้นบอก สามสิบหก อันนี้บอก สามสิบสองจุดเจ็ด แต่ว่ามันก็ใกล้ๆกันแหละใช่ไหม รายงานชิ้นนี้ของ ดับเบิลยู เอช โอ ก็องค์การอนามัยโลกนั่นแหละ ระบุว่าทวีปแอฟริกามีอัตราการเสียชีวิตจากอุบัติเหตุบนท้องถนนสูงสุดในโลก คือหมายถึงว่าถ้าเฉลี่ยทั้งทวีปนะ แต่เกิดเอาแค่รายประเทศเนี่ยไทยสูงสุด เนื่องจากหลายประเทศในแอฟริกาและอเมริกาใต้ <laughs> ยังไม่มีกฎหมายควบคุมความเร็วที่เพียงพอ แล้วไทยมีไหม อุบัติเหตุจากท้องถนนกำลังเป็นสาเหตุการเสียชีวิตมากที่สุดในกลุ่มเด็กและวัยหนุ่มสาว อายุตั้งแต่ ห้าถึงยี่สิบเก้า ปี อ่า หมดแล้วครับข่าว เราก็เลย <laughs> โม้เยอะซะเองเนี่ยนะ ข่าวสองเว็บรวมกันก็มีนิดเดียว คือมัน มันมีเยอะกว่านี้แต่ว่ามันไม่เกี่ยวกับหัวข้อที่เราพูดไง มันเป็นแบบติดกล้องหรืออะไรพวกเนี้ยนะ มันก็ไม่เกี่ยวใช่ไหม พูดตรงรูปเนี้ยบอกว่าไม่มีใครพูด เออ ไม่มีใครพูดจริงๆด้วย ก็คือถ้าคุณหมอสบคทั้งหลายเนี่ยเขาเปลี่ยนเป็น เป็นรายงานเรื่องอุบัติเหตุแทนเนี่ยนะว่าอย่างที่เอาบอกวันนี้ชายไทย ขับรถยี่ห้อนี้สีนี้เขากำลังขับมาบนถนนเส้นนี้บนจังหวัดนี้ในขณะที่เขากำลังตายใจอยู่นั้นมีรถหักโค้งมาชนเขากระเด็นโดยที่ขาเริ่มลอยจากมอเตอร์ไซค์เสร็จแล้วหัวเขาก็ไปฟาดกับขอบถนนแล้วก็กระเด็นไปประมาณสามตลบหมวกกันน็อกเขาก็อืมรู้สึกจะไม่ได้ใส่แล้วก็อะไรเละคาที่หรืออะไรเงี้ยคือนี่คือความจริงที่สบคเขาบรรยายถึงคนที่ติดเชื้อที่กลับจากต่างประเทศเนี่ยติดเชื้อโควิดเนี่ยบรรยายยังกับเป็นละครบรรยายเป็นประจำคือเอาไม่รู้ว่าทุกวันหรือเปล่าเอาไม่ได้ดูไงอย่างที่บอกเอาไม่เคยดูแต่เอาเห็นจากข่าวแล้วก็มีคนวิ่งมาเล่าให้เอาฟังตลอดเห็นไหมขนาดเอาไม่ได้ดูนะเนี่ยเอายังได้ยินเลยคือแล้วคนที่ดูทุกวันตามทุกวันจะเป็นยังไงเขาก็โดนภาษาอังกฤษเรียกว่าโดน brainwash กันทั้งประเทศซึ่งเอาไม่รู้ว่าใครคือตัวการที่ทำให้ต้องมาคิดแบบนี้ นี่แหละเราโดนแบบเนี้ยกันทุกวันทุกวันก็ไม่แปลกหรอกที่เราจะกลัวโควิดมากกว่ากลัวรถชนตายทั้งที่โควิดผ่านมาเกือบจะห้าเดือนมีคนตายแค่ไม่ถึงหกสิบคนแต่ว่าคนตายจากอุบัติเหตุปีหนึ่ง สองหมื่น กว่าคนคนไทยนะทำไมเรากลัวโควิดมากกว่ากลัวรถชนตาย ก็บอกว่าโควิดมันติดกันได้ติดพ่อติดแม่ได้อ้าวคุณขับรถบนรถคุณมีพ่อแม่มีลูกคุณน่ะแล้วก็ไปไปรถชนกับคนอื่นน่ะอย่างนั้นมันก็ตายได้เหมือนกันไม่ใช่เหรอ หรือว่าลูกคุณหรือเมียคุณเดินอยู่บนถนนแล้วอยู่ดีรถวิ่งมาชนน่ะมันก็มีนะที่อ๊อฟบอกอ่ะคนเดินเดินบนถนนแล้วอยู่ดีรถชนตายอ่ะปีหนึ่งพันกว่าคนอ่ะ มากกว่าโควิดยี่สิบกว่าเท่าอ่ะทำไมคุณไม่กลัวก็ไม่รู้ว่าไอ้ที่เดินเดินแล้วโดนรถชนตายนี่นับข้ามถนนด้วยหรือเปล่าอ่ะทำไมคุณไม่กลัว คืออ๊อฟก็อยากจะให้ใช้เหตุใช้ผลกันนิดนึง ว่าโอเคโควิดมันดูเหมือนน่ากลัวเพราะมันเป็นกันทั้งโลกเขาออกข่าวกันทุกวันคือมันน่ากลัวเพราะว่าเขาออกข่าวมันไม่ได้น่ากลัวเพราะว่าความน่ากลัวของโลกคือเราโดนย้ำทุกวันเหมือนที่อ๊อฟเคยบอกว่าปกติเราก็ไม่เคยกลัวว่าเป็นหวัดแล้วจะตายใช่ไหมเป็นไข้หวัดเนี่ยแต่ถ้าเกิดว่าเกิดสบคเขามาย้ำว่าวันนี้มีคนตายจากหวัดกี่คนอย่างเงี้ยย้ำทุกวันทุกวันเดี๋ยวเราจะเริ่มกลัวแล้วว่าเราเป็นหวัดแล้วจะตาย อย่างเงี้ยคือเราโดนย้ำทุกวันมันก็กลัวไงฉะนั้นเนี่ยโลกมันไม่ได้น่ากลัวแต่ความน่ากลัวตรงที่ว่ามีคนมายัดข้อมูลที่มันเป็นความกลัวใส่สมองเราทุกวัน นะครับฉะนั้นก็โปรดเข้าใจว่าในโลกนี้มีความเสี่ยงที่น่ากลัวกว่าโควิดอีกเยอะมาก ฉะนั้นแล้วเนี่ยชีวิตเราต้องเดินหน้าเราต้องเปิดใจเปิดโอกาสให้เศรษฐกิจมันเดินหน้าต่อไปไม่งั้นอย่างที่อ๊อฟบอกอะว่าเหมือนเราเป็นพนักงานของบริษัทชื่อประเทศไทยเนี่ยลูกค้าจ่ายเงินให้บริษัทบริษัทมาจ่ายเงินเดือนให้เราทีนึงแต่อาการตอนนี้ของเราคือรังเกียจลูกค้าทั้งที่ลูกค้าเป็นคนให้เงินบริษัทซึ่งบริษัทก็จะมาให้เงินเดือนเราฉะนั้นเราไล่ลูกค้าไม่ให้มาบริษัทก็ไม่มีตังค์อะดิแล้วจะเอาตังค์ที่ไหนมาจ่ายเงินเดือนให้เรานี่คือผลทางอ้อมนะครับวันนี้ก็พอสมควรนะครับเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์กันได้ที่ใต้วิดีโอนะครับขอบคุณที่รับฟัง